ชอบไหมครับโอ๊ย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  ป้าซื้อมาให้นะ เอาโอ้ โอ้ย ทำไมอ่ะ
นี่อารมณ์ไม่ดีเลย
แต่อารมณ์ไม่ดียังไงก็ไม่น่าจะทิ้งนะเพราะอะไร
ก็ไม่รู้อ่ะฉันก็ไม่รู้
ปกติซื้อ
No.
ชอบไหมครับโอ๊ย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  ป้าซื้อมาให้นะ เอาโอ้ โอ้ย ทำไมอ่ะ ป้าซื้อมาให้ เอา
โอ้ย
โอ้ย
ทำไม
ซื้อมาให้โลหะเอาไว้กันหัวชนกำแพงไงครับ เอ้า โอ้ยอะไรของเขาเนี่ย ป้าซื้อมาแพงนะโลหะ เอ้ย ทำไมอ่ะ
No.
เกิดอะไรขึ้นครับ
버릴 거야 이것도? ตาทิ้งใช่ไหมคะไม่เข้าใจออกมาอยากถาม
ซื้อมา ตั้งหลายร้อยนะครับ เอาไว้มา กันหัวกระแทกกำแพง นี่
โอ้ยรู้ค่ะ
No.
นี่อารมณ์ไม่ดีเลย
แต่อารมณ์ไม่ดียังไงก็ไม่น่าจะทิ้งนะเพราะอะไร
ก็ไม่รู้อ่ะฉันก็ไม่รู้
ปกติซื้อของมาไม่เคยทิ้งนะ เพราะอะไร
โอเคภาษาเกาหลีทำเร็วนะรู้ค่ะ이거 왜 싫어? 엄마한테 얘기해 줄래?
ทำไมเพราะอะไรครับ แค่อยากรู้แค่อยากรู้
버려도 돼. 얘기하면 돼 그냥.
เพราะอะไร
말라.
ทำไมถึงไม่ชอบมันของเบบี้ใช่ไหม หรอ
โอ้
อ๋อมันของเบบี้ไม่ใช่ของโลหะโลหะโตแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมครับ อ๋อโลหะโตแล้ว อันนั้นคือของเด็ก อ๋อแต่ว่าโลหะหัวชอบชนกำแพงอ่ะป้าก็เลยเอามาวางมาแปะไว้ไง ไม่เอาใช่ไหมครับ งั้นอาป้าไปให้คนอื่นได้ไหมครับ เพราะอะไรอ่ะ เพราะเสียตังค์ไปแล้วอ่ะ โลหะเป็นบอยใช่ไหมไม่ใช่เบบี้ใช่ไหม ห้ามซื้อของเบบี้มาให้โลหะใช่ไหมครับ โอเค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 ไม่ซื้อของเบบี้มาให้โลหะแล้วโลหะโตแล้วเนาะ ไม่ใช่เบบี้เนาะ โอเค เหตุผลนะฮะ